ครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนมากราบร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยรายการร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เจอกันในวันที่ 28 สิงหาคมเนาะครับหลังจากที่เรา เมื่อคืนได้ไปส่งรถที่มุกดาหารครับขอบคุณมาดามปีนะฮะครับผมเมียฝรั่งครับผม ครับ ได้สั่งจอง รถเวฟ100นิว1คันเราได้จัดส่งไปแล้วเมื่อคืนไปถึงก็4 ทุ่มครับกว่าจะได้รับแน่นอนก็ 5-6 ทุ่มครับผมนี่นะ ตัวนั้นคือมุกดาหารครับ เราจัดส่งให้ครับแล้วก็วันนี้ รถออกไปแล้วครับตั้งแต่ตี 4ตี 5มั้งอีกชุดหนึ่งส่งที่หนองคาย ใช่ไหม อยู่ที่คำตะกร้าที่ไทยหลอกบอกยายบอกแม่รอรับได้เลยนะฮะอันนี้คือเรามีบริการจัดส่งครับเมื่อเช้าพอดีผมว่าจะไม่ได้ทำคลิปละเพราะว่าหนึ่งก็มีแต่รถเดิมๆรถเก่าอยู่แต่ว่าเห็นคอมเมนต์นึงครับอยากซื้อแต่กลัวไม่ส่ง ตอนนี้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับก็เลยทำคลิป อธิบายแล้วก็ ทำความเข้าใจกับแกหน่อยหนึ่งก็คือหนึ่งเราสามารถส่งได้ครับทั่วประเทศครับยะลา สงขลาปัตตานีครับผมเราส่งได้หมดครับผม อันนี้คือให้ท่านเข้าใจนะฮะมีรถรับส่งครับ มีทั้งรถตัวเองมีทั้งรถทีมงานแล้วก็มีทั้งรถตู้ทึบรถอาบังครับ NTD ครับผมหรือว่าบริษัทขนส่งเอกชนนะฮะอันนี้คือฝากด้วยครับผมมาอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชายครับ ได้ ปิดการขายคันแดงไป1คันนะเครื่องดีๆจะเอาไปติดพ่วงข้างเองครับอยู่ที่ บุรีรัมย์ใช่ไหมอำเภอโนนสะอาดประมาณนี้นะโนนสะอาดถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่แถวสนามบิน บุรีรัมย์เนาะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันครับนี่ รถ2คันเนี่ยเราบิ้วใหม่ทั้งหมดครับทำเครื่องเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่สตาร์ททั้งวันก็ยังได้นะฮะอันนี้ไม่ได้ ขี้โม้เกินจริงนะมันเรื่องจริงแล้วก็เวลาที่ เราจะทำคลิปหรือแนะนำให้ลูกค้าใช้อยากจะให้เอาเวฟครับเพราะอะไรหนึ่งอะไรหาง่าย สองเวลาเราเดือดร้อนตังอ่ะมันซื้อขายง่ายครับ ขายให้ญาติพี่น้องขายให้ใครก็ได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นให้สัก 2-3 คันนะเดี๋ยวจะพาฟังเสียงคันสีเทาดูพี่ชายปิดคันสีแดงนะฮะอันนี้คันสีเทา ครับ ทั้งวันก็ได้ ตอนเช้ายังไม่เคยสตาร์ทครับคันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ติดแล้วครับ เนี่ยถ้าติดก็มีไฟหน้าครับ นี่มีไฟหน้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตดัดเสียงครับผมโอเคคันนี้ปิดไปก็บอกราคาเลยก็ได้ครับ 8,500 เองครับคันนี้ก็เหมือนกันครับ 8,500 ครับจัดไปนะฮะ FC ท่านไหนจะเอาไปติดพ่วงข้างหรือขี่ไปไร่ไปนาครับผมตัวนี้ใบซื้อขายนะฮะมาดูตัวนี้ อย่างซาเล้งก็หลายคลิปพูดไปแล้วครับ 11,000 บาทครับจัดไปรถพร้อมซาเล้งตัวนี้ มีเลยไหมลืม ไม่แน่ใจเนาะครับผม 11,000 บาทครับขี่ได้เลยครับผมอันนี้ของลูกค้าครับ รถ 110i มาตรวจเช็คที่ปั๊มหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยน JD คลัตช์ไม่จากครับผมตัวนี้เป็นของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับส่วนคันนี้ผมตั้งใจทำให้ ป้าป๋าอยู่ที่ สามารถหรือสุวรรณภูมินะฮะ หรือว่าเมืองสวงผมพูดผิดนะเครื่องดีครับคันนี้ใครชอบก็จัดไปครับ 13,500 บาทพอนะฮะ นี่ เหลือใส่ชุดสี ครับผม ไฟหน้าไฟท้ายออกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบังโคลนหน้าให้ใหม่ เนี่ย จะเปลี่ยนบังโคลนหน้าให้ใหม่ครับตอนนี้ มันเป็นสีพ่นสเปรย์มามันไม่สวย ผมจะใส่สีดำให้นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนบังลมให้ซ้ายขวาเลยเนี่ยบังลมมาดู <coughs> เนี่ยบังลมซ้ายขวาบังแต่ครับมีครอบโช้คทุกอย่างครับสีดำนะ คันนี้เป็นสีดำเครื่องดี ซาเล้งสีน้ำเงินครับมีฝาท้ายปิดนี่นะ เวลาเรามีสิ่งของอยู่ในพ่วงข้างครับมันจะไม่ตกหล่นครับนี่ ตัวนี้เวลาคนแก่ขึ้นก็อาจจะลำบากเราก็ปลดล็อกครับ เอากระสอบข้าวปุ๋ยอะไรขึ้นได้ถังกงถังแก๊สง่ายๆแนะนำครับผมหน้านี้เป็นหน้าที่ใช้รถซาเล้งมากเยอะที่สุดเพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นเจ้าของฟาร์มวัวเจ้าของ ฟาร์มหมูฟาร์มอะไรก็ใส่หัวอาหารครับใส่ถังแก๊สหรืออะไรว่าไปเนี่ย ช่วงนี้ ขายดีมากครับก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับตัวนี้ 13,500 บาททำไมถึงแพงกว่ากันวุฒิก็ คันนี้ผมฟิตเครื่องให้ใหม่คันนี้ตามสภาพได้มาถูกขายถูกครับคันแดงนะฮะมา แล้วก็อีกหลายคันนะฮะ เรียบร้อย สปาร์คเรียบร้อยสตาร์ทมือสปาร์คสแมัสตาร์ทมือนะฮะหลายคันนะ ส่วนเมื่อวานก็จะมีFC ทักเข้ามาคันสีชมพูดำราคาเท่าไหร่พี่ก็ ถ้าสภาพตามสภาพตอนนี้ผมเก็บงานเครื่องให้ใส่กระจกใส่ตะกร้าเก็บงานให้ล้างอัดฉีดออกอาบน้ำทาแป้งแต่งตัวก็ 16,500 บาทพอนะแต่ถ้าบิวชุดสีทั้งคัน สั่งสีได้เลยก็ 18,500 นะฮะเหมือนมาดามดวงปีก็จัดไป 20,000 บาท โคตรแจ่มแค่นั้นครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่สาวนะที่อยู่หนองคายด้วยครับส่วนคันนี้ มีคนถามเข้ามาเหมือนกันพี่ขอถูกๆดีๆได้ไหมก็เหลือใส่ตะกร้าครับกับเช็ค ตรวจเช็คงานเครื่องนิดนึงก็ 13,500 บาทพอถ้านั้นไวก็จัดไปครับ165 13,500ถ้าบิ้วใหม่ทั้งคันละพี่ก็ 16,500 นะชุดสีทั้งคันใหม่เลย ครับแล้วก็ล้อแม็กก็อยู่ที่ 18,500 เหมือนคันกับกำนันหมูขอบคุณกำนันหมูอยู่ที่หนองกรุงศรีนะเมื่อวานอุดหนุนไป1คันแล้วก็ซาเล้ง1คันนะ 22,000 ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมี การบิ้ว เวฟ 110i อีก1คันนะฮะ ซึ่ง FC ก็สั่งนานแล้วล่ะครับผมเป็นญาติๆกันอยู่ที่ เชียงใหม่ครับเราก็จะทำให้เสร็จวันนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสตาร์ทเท้าอยู่ที่ 20,000 บาท สตาร์ทมืออยู่ที่ 25,000 ครับผมฝากไว้ด้วยอ่ะ ฝากสินค้าฝากหน้าร้านแล้วก็ฝากชื่อเสียงด้วยครับผมหลายๆท่านก็น่าจะได้รับของแล้วล่ะ เดี๋ยวมาดูนี่หน่อย ครับเรื่องโช้คหน้า มี FC ได้สั่งโช้คหน้ามาครับผม มาดู ก็จะมี แกน TZR แกน 33 มิลแปลงใส่คอเวฟโช้คหน้าเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะอันนี้ฝาก FC ไว้ด้วยครับแปลงคอให้ด้วยก็ได้หรือจะไปแปลงเองก็ได้มันอยู่ที่การตกลงหรือบางท่านก็เป็นสายช่างนะก็ไปทำเองครับเนี่ยเราเซตน้ำมันให้ใหม่ เปลี่ยนซีลให้ใหม่กลึงคอใส่รถเวฟใส่โซนิกใส่เทหน้าให้แล้วนะเนี่ยนุ่มๆครับ เนี่ย ครับ ก็คือทำวิบากนะสายวิบากมอเตอร์คอร์สบางคนบอกว่าพี่วุฒิทำไมไม่เห็นรถวิบากในช่วงนี้ก็ มันติดงานหน้าร้าน หลายคันแล้วก็สองเราบิ้วรถ มือสองหรือว่า รถเวฟ ดันให้ออกก่อนครับตอนนี้มันเยอะมาก แล้วก็ซาเล้งอยู่เดี๋ยวสายวิบากผมจะบู๊ให้ทันทีก็คือประมาณ วันที่4ที่5ก็จะมี ของ พี่ชายอยู่ที่ เพชรบูรณ์1คัน ของ พี่ชายอยู่ที่ อะไรล่ะ MX 1คันครับแล้วก็พี่ชายอยู่ที่101ครับสั่งโซนิกอีก1คันนะฮะเนี่ยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีทองโช้คหัวกับ upside down ครับแปลงใส่สปาครับ ของพี่ชายก็สั่งไว้ครับผมนี่แปลงคอเรียบร้อยนะ แล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับนุ่มครับตัวนี้ นี่ ครับเราก็พยายามครับถ้ามีเวลาเราจะตรวจสอบสภาพให้ด้วย แปลงคออะไรให้ด้วยแต่ถ้าบางท่านชอบถูกก็ เอาไปตามสภาพเลยไปทำคอเองนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะแปลงใส่125เหมือนกันตัวนี้จะเป็นของพี่ดิวนะฮะ เดี๋ยวจะส่งให้ครับผมอ่ะโอเค คลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับ FC ครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องรีบทำงานครับตรงนี้งานหน้าร้านเยอะมากสองตก ฝากละคำไว้กับหลายคันอยู่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็อุดหนุนด้วยครับผมมัดจำมาครับเอาคันไหนก็ได้ 1,000 บาท 2,000 บาท 5,000 บาทว่าไป วุฒิชัยและกระเอ็ดจะพยายามทำให้ไวที่สุดแล้วก็จะส่งให้ครับผมอ่ะคลิปนี้ขอยุติทำคลิปแค่นี้ครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ